การระบุอายุการเก็บของอาหารมีทั้งหมด 5 แบบนะคะแบบแรกระบุอายุเป็นวันที่ผลิต นะหรือวันที่บรรจุนะ manufacturing date นะคะหรือ pack date ตรงนี้ เวลาที่เราไปซื้อ เราจะไม่รู้ว่าตอนนี้ของที่อยู่ในนั้นน่ะมันมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนเราจะรู้แค่ว่าของที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์อาหารเนี่ยที่ระบุเป็นวันที่ผลิตเนี่ยรู้แค่ว่าเริ่มผลิตเมื่อไหร่ซึ่งคนที่จะซื้อสินค้าประเภทนี้นะคะจะต้องมีความรู้เรื่องของสินค้านั้นด้วยนิดนึงว่าไอ้สินค้าประเภทนี้ปกติเนี่ยมันระยะเวลากี่เดือนมันถึงเสียได้ นะเพราะว่าเรารู้แค่ว่าอ๋อเขาผลิตมาเมื่อเดือนที่แล้วถ้าเรารู้ว่าอ๋ออาหารประเภทนี้มันเก็บได้นานสุดประมาณ3เดือนถ้าเราซื้อเดือนที่3หลังจากที่เขาผลิตเราก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้เริ่มซื้อไปเนี่ยอาจจะต้องรีบรับประทานแล้วนะเพราะว่าคุณภาพมันอาจจะไม่ดีเท่ากับช่วงแรกๆแล้วตรงนี้วันผลิตเนี่ยไม่สามารถบอกคุณภาพของอาหารที่อยู่ข้างในได้ในแง่ของผู้บริโภคนะคะถ้าจะซื้อเพราะเราไม่รู้ว่ามันเสื่อมคุณภาพไปยังรู้แค่ว่าเริ่มผลิตหรือเริ่มบรรจุเมื่อไหร่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้กับสินค้าที่มีอายุการเก็บรักษาได้นานๆตรงนี้วันผลิต สินค้าที่เก็บได้นานอย่างเช่นพวกข้าวสารเมล็ดธัญพืชอะไรเงี้ยค่ะมีอายุการเก็บนานหลายเดือนเราสามารถใช้ manufacturing date ได้ แบบที่2ก็คือทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่สามารถจำหน่ายได้นะคะยังไม่สามารถใช้สินค้านั้นได้ค่ะแต่เราผลิตออกมาก่อนเราก็จะระบุอายุการเก็บเป็น display date นะคะก็คือวันวางจำหน่ายอันนี้ก็จะรู้ผู้บริโภครู้แค่ว่า เมื่อถึงวันนี้สามารถที่จะบริโภคสินค้าได้แล้วนะคะบริโภคสินค้าได้แล้วแต่ว่าจะเก็บไว้ได้อีกนานแค่ไหนถึงจะเสื่อมคุณภาพตรงนี้เราก็ไม่ทราบนะคะรู้แค่ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะบริโภคสินค้าที่เราซื้อมานะ เพราะเขาจะผลิตก่อนแต่ว่าอายุในการที่จะบริโภคเนี่ยยังไม่ถึงเวลาอย่างเช่นไข่เค็มนะคะไข่เค็มอย่างเงี้ยก็ต้องมีวันที่สามารถต้มได้สามารถที่จะทำไมคะทอดได้เนื่องจากว่ามัน ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องรอให้มันสามารถที่จะ น้ำเกลืออะไรเซ็ตตัวเรียบร้อยดูดซึมอะไรเสร็จแล้วแล้วก็ถึงจะ ทำไมคะ เอามาทอดหรือเอามาต้มนะเราก็แสดงเป็น display date อีกรูปแบบหนึ่งเราเรียกว่า pull date นะคะหรือ sell by ตรงนี้ส่วนใหญ่เราอาจจะไม่ค่อยเจอเนาะในประเทศไทยไม่ค่อยเห็นมากนักนะตรงนี้เป็นการระบุอายุอาหารที่มีประโยชน์สำหรับผู้จัดจำหน่ายนะผู้จัดจำหน่ายนะตรงนี้นะคะวันเก็บสินค้าออกจากชั้นวางจำหน่ายส่วนใหญ่มักจะเป็นอาหารที่มันมีอายุการขายสั้นนะคะเขาก็เลยมักจะระบุเป็น pull date หรือ sell by นะคะตรงนี้ ถ้าเราจะซื้อในแง่ของผู้บริโภคก็คือมีประโยชน์สำหรับผู้จัดจำหน่ายก็คือเขาจะต้องทำอะไรคะถ้ารู้ว่าสินค้าจะหมดอายุอาจจะต้องเอาออกจากชั้นวางพรุ่งนี้ไม่ใช่หมดอายุนะเอาออกจากชั้นวางงั้นเขาก็ต้องทำอะไรคะทำอะไรก็ได้ที่จะส่งเสริมการขายหรือระบายสินค้าให้มันเสร็จสิ้นก่อนที่จะวางจำหน่ายไม่ได้ส่วนคนที่จะไปซื้อนะคะคนที่จะไปซื้อถ้าซื้อก่อนวันที่เขาระบุก็แสดงว่าเราก็ยังมีความมั่นใจได้อยู่นะว่าอ่ะมันยังพอรับประทานได้แต่มันไม่ได้บ่งบอกนะคะว่ามันยังมีคุณภาพที่ดีอย่างเช่นมีสารอาหารหรือมีวิตามินซีอะไรหลงเหลืออยู่จำนวนเท่าไหร่แต่ว่ามันยังเป็นการบริโภคได้อยู่นะคะ หรือแม้แต่ไปกระทั่งไปซื้อวันสุดท้ายนะที่เขาระบุแล้วก็ยังทานได้อยู่ไหมคะ ได้อยู่แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่า มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งที่เราเจอนะคะก็คือ best before นะคะ best before กับ expiry date นี่แหละ expiry date เนี่ยนะคะ เราจะเจอสองแบบนี้บ่อยนะคะแต่ว่ามันต่างกันเนาะ best before กับ expiry date best before นะคะ ถ้าเกิดสมมติเราไปซื้อสินค้าที่มีบอกว่า best before บริโภคก่อนวันที่เท่าไหร่คะ best before 27 กันยายน อะไรที่มันลดราคาโดยส่วนใหญ่เนี่ยก่อนหน้านี้ยังไม่ลดหรอกพอเริ่มใกล้หมดอายุละเริ่มจะมีลดราคาแล้วสมมติเราบอกว่าเอาไม่เป็นไรเราอยากซื้อแบบที่มันราคาไม่แพงเดี๋ยวเราก็ทานแล้ว ซื้อมาวันนี้นะคะ best before วันนี้ 27 กันยา บังเอิญกลับมาไม่มีโอกาสทานเลยดันแบบกินอาหารไปกับเพื่อนซะเยอะเลยนะอิ่มมากไม่ได้ทาน พรุ่งนี้ยังกินได้อยู่ไหมคะ best before ได้ไหมคะสมมติซื้อมาแล้วเขาบอก best before 27 กันยายนก็คือวันนี้ซื้อมาเดี๋ยวเรากะว่าตอนเย็นนี้แหละเราจะกลับไปกินที่บ้านแต่บังเอิญว่ากินอะไรกับเพื่อนไปแล้วอิ่มแล้วไปหมูกระทะมาที่มหาลัยกลับไปปุ๊บกินไม่ไหวละเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้ได้อยู่ไหมคะบริโภคได้ไหม best before ได้ปะคะ ได้ ยังทานได้อยู่นะคะเพียงแต่ว่าเป็นไงคะ เรื่องของคุณค่าของอาหารหรือว่ารสชาติหรืออะไรเงี้ยมันจะค่อยๆเป็นไงคะมันจะค่อยๆลดลง ลดลง แต่เราก็ไม่รู้ว่าอีกกี่วันเสียนะแต่ว่าหลังจากวันที่ระบุยังบริโภคได้อยู่แต่ว่าคุณภาพของอาหารลดลงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น expiry date ปุ๊บระบุวันไหนปุ๊บนะคะหลังจากวันนั้นเนี่ยก็คือไม่ควรรับประทานอาหารแล้วนะเพราะว่ามันจะเริ่ม มี สิ่งที่ทำให้ไม่ปลอดภัยกับกระเพาะอาหารลำไส้ของเราแหละนะคะเพราะของบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นสินค้าที่เป็นพาสเจอร์ไลซ์ รู้จักใช่ไหมคะพวกนมน้ำผลไม้ที่เป็นพาสเจอร์ไลซ์พวกนี้จะมีอายุการเก็บสั้นนะแล้วเขาถ้าเกิดเขาระบุว่า expiry date แล้วเนี่ยนะคะถ้าเรายังบริโภคบางทีเกินไปวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ก็กินเหมือนกันแหละบางทีซื้อยาคูมาเอาหมดวันนี้ไม่เป็นไรอยู่เราจะชอบคิดว่าอะไรคะ เราเคยทำอาหารตกพื้นไหม ตกไปแป๊บนึงอะแล้วเราก็แบบโอ้โหมีชิ้นเดียวยังไม่ได้กินเลยเราก็เป็นไงคะเอาทำอะไรขึ้นมาเอ้ยปัดเชื้อโรคยังไม่เข้าหรอกใช่ไหม เอามีต้องมีอยู่แล้วล่ะนะหรือบางทีหล่นบนโต๊ะอ่ะเอ้ยกำลังย่างอยู่หล่นอ่ะเดี๋ยวไปย่างใหม่โดนความร้อนมันไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่มี เราก็จะคิดว่าของที่เราซื้อมาแช่เย็นมันก็เป็นไงคะอยู่ได้อีกวันหนึ่งอ่ะกินได้ก็ยังได้อยู่อาจารย์ก็ทานเหมือนกันแหละบางทีเลยไปแล้ว2 วัน อ่ะยังได้อยู่ยังไม่เสียนะแต่เขาบอกว่าไม่ควรรับประทานเพราะว่า พวกของที่เป็นพาสเจอร์ไรซ์ค่ะเขาจุลินทรีย์ไม่ได้ตายทุกตัวนะคะแค่เขาทำให้ตัวที่มันจะก่อให้เกิดโรคอะค่ะก็คือยับยั้งไว้ก็คือไม่ให้มันเจริญเติบโตแต่ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดเท่านั้นนะอย่างแต่พอเป็น expiry date หลังจากนี้ก็คือแค่ควบคุมไว้เฉยๆอะแล้วเดี๋ยวมันก็ ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะเขาก็เลยไม่แนะนำให้รับประทานอาหารที่ เลยจากที่เป็นวันหมดอายุแล้วนะคะซึ่ง วิธีนี้การระบุวัน หมดอายุของอาหารเป็นการบ่งบอกถึงคุณภาพของอาหารที่ดีที่สุดในบรรดาทั้งหมด 5 รูปแบบนะคะก็คือ expiry date เนี่ยสำหรับในแง่ของผู้บริโภคเป็นการให้ข้อมูลเรื่องของคุณภาพอาหารที่ดีที่สุดนะบอกถึงของที่อยู่ข้างในอะค่ะว่ามันเริ่มมีคุณภาพไม่ดีแล้วถ้ารองลงมาก็จะเป็น เรื่องของ best before เนี่ยแหละนะคะที่ก็ยังพอจะมีคุณภาพของอาหารอยู่แต่ว่าคุณภาพของอาหารลดลงแต่เราก็ไม่รู้ว่าลดลงเท่าไหร่นะคะส่วนที่เหลือก็คือไม่สามารถรู้เรื่องของคุณภาพอาหารได้เลยนะเพราะว่ามันไม่ได้บอกอะ มันผลิตไปแล้วแต่เรามาซื้ออีกเดือนนึงเราก็ไม่รู้แล้วว่า1 เดือนผ่านไปหลังจากผลิตเนี่ยคุณภาพหลงเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะวิธีที่5ดีที่สุดรองมาเป็นวิธีที่4นะคะทีนี้สิ่งที่มันมีผลทำให้ อาหารมันเสื่อมคุณภาพมันมีผลมาจากปัจจัยอะไรบ้างอย่างแรกเลยตัวของอาหารเองนะคะตัวของอาหารที่มันมีคุณลักษณะหรือคุณสมบัติบางอย่างที่จะทำให้อาจจะไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะโดนความชื้นโดนอากาศโดนออกซิเจนแล้วมันก็เปลี่ยนสภาพไปนะคะอันนี้ยกตัวอย่างมาเป็นฝอยทองใช่ไหมยกตัวอย่างมาเคยบริโภคของที่มีส่วนประกอบของมะพร้าวไหมหรือเป็นมะพร้าวโดยตรงก็ได้มะพร้าวแก้วที่เป็นสีขาวๆมีน้ำตาล ถ้าเราซื้อแบบที่มันนานๆแล้วรสชาติเป็นไงคะมะพร้าว
เปรี้ยว
เปรี้ยวก็คืออันนั้นคือเสียแล้วเลิกทานแล้ว
อันนั้นเสียแล้วเปรี้ยวอะ
อันนั้นก็คือเป็นไงคะก่อนที่จะมีรสเปรี้ยวมันจะเป็นไงมันจะกินแล้วมันจะเหมือนเป็นน้ำมันหรือหืนๆหรือมันจะไม่ค่อยหอม
อะไรนะหื่นหื่น
เคยทานไหมคะหรือของทอดอะไรบางอย่างที่ทอดทิ้งไว้นานๆแล้วมันนอกจากความไม่กรอบแล้วมันเหมือนอมน้ำมันนะคะนะลักษณะของสินค้าบางอย่างค่ะมันมีพวกนี้เป็นองค์ประกอบอย่างเช่นมะพร้าวเนี่ยมันมีไขมันสูงนะ
หืน
มีต่อรองราคาด้วยไอ้สัส
คะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันสัมผัสกับอากาศเยอะๆนะคะมันก็จะมีการทำปฏิกิริยากันเองนะคะก็ทำให้รสชาติเปลี่ยนไปตรงนี้เขาก็เลยต้องพยายามออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์ว่าทำไมถึงจะต้องไม่ให้
เออชอบมีโดรนอ่ะ โดรน
ทำไม
อากาศเข้าทำไมถึงต้องไม่ให้น้ำเข้านะคะ
ซื้อแล้วไปเอาตังค์ด้วย
ซื้อปุ๊บมันก็บินกลับมาแหละ
ปัจจัยแรกมาจากตัวอาหารปัจจัยที่สองก็คือมาจากสภาพแวดล้อมที่บรรจุภัณฑ์อาหารนั้น
ไปเก็บตังค์ได้เลยนะซื้อแล้ว
แล้วพันเหลือก็บินกลับมา
ต้องเจอค่ะ เช่นไปอยู่ในที่ที่มันมีความร้อนสูงๆนะความร้อนสูงมันแน่นอนมันความร้อนมันก็เป็นผลทำให้อาหารข้างในมันก็เสื่อมคุณภาพเร็วมันวางทิ้งไว้มันอาจจะไม่ได้เสีย มันไม่ได้เสียเลยนะคะแต่ว่าแทนที่เราบอกว่าเราเก็บได้6 เดือนอายุการเก็บก็สั้นลงนะคะมันก็จะไม่ได้ตามที่เรากำหนดไว้ในบรรจุภัณฑ์นะก็คือสภาพแวดล้อมนี่แหละนะคะสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์เองนะตัวบรรจุภัณฑ์ที่เราออกแบบมาเนี่ยแหละนะก็มีผลกับเรื่องของการรักษาคุณภาพของอาหารหรือป้องกันการเสื่อมคุณภาพนะคะถ้า เราเป็นอาหารที่มีความเป็นกรดมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะแล้วก็ใช้วัสดุบรรจุภัณฑ์ไม่เหมาะสมนะอย่างเช่นเราบอกว่าเราใช้พลาสติกนะคะก็บรรจุได้ก็ไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้เพียงแต่ว่าอายุการเก็บมันก็จะเป็นไงคะมันก็จะสั้นเพราะว่าเรื่องของคุณสมบัติในเรื่องของความทนต่อกรดต่อสารเคมีนะคะพวกนี้มันน้อยกว่าพวกโลหะหรือน้อยกว่าแก้วอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่บางชนิดมันอาจจะมีการทำปฏิกิริยากันได้กับส่วนประกอบส่วนผสมของสินค้าที่เราบรรจุอยู่ก็ทำให้อาหารนั้นเสื่อมคุณภาพเร็วหรือเสียเร็วขึ้นนะคะ ลักษณะโครงสร้างหมายถึงว่า ปริมาณขนาดของบรรจุภัณฑ์นะคะก็มีส่วนนะถ้าของที่เราใส่ก๊าซเข้าไปเพื่อช่วยยืดอายุสินค้าข้างในนะคะจำเป็นต้องใช้บรรจุภัณฑ์ที่มันมีขนาดใหญ่แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นเขาเรียกว่า head space ก็คือส่วนที่เหลือหลังจากที่เราบรรจุแล้วอะค่ะเราจะเห็นว่าสินค้าบางชนิดอะเปิดมาข้างในมันมีแค่อยู่ตรงไหนคะแถวแถวก้นถุงเองหรือครึ่งหนึ่งไม่เต็มถุงแต่ว่ามันมีอากาศเต็มเลยนะคะนั้นตรงนั้นเขาออกแบบมาเพื่อที่เขาจะให้มีพื้นที่ที่จะช่วยใส่ปริมาณอากาศตามที่กำหนดแล้วก็มันจะสามารถที่จะช่วยยืดอายุสินค้าได้ตามที่ผู้ผลิตต้องการนะคะก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการเสื่อมคุณภาพนะทั้งตัวอาหารทั้งตัวของบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่จะมีผลกับอายุการเก็บนะ ก็คือเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เก็บไม่ได้ตามวันที่ระบุบนบรรจุภัณฑ์ ทีนี้เรามาดูประเภทของบรรจุภัณฑ์อาหารบ้างนะคะบรรจุภัณฑ์อาหารเนี่ยเราแยกออกเป็น2แบบหลักๆนะก็คือบรรจุสินค้าสดกับบรรจุสินค้าแปรรูปแยกเป็น2อย่างก่อนนะคะอาหารสดเนี่ยสิ่งที่เป็นของสดก็คือเนื้อสัตว์ ผักแล้วก็ผลไม้นะคะที่เรานับเป็นอาหารสดนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีบรรจุภัณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับการบรรจุเนื้อสัตว์บรรจุผักบรรจุผลไม้นะคะ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอาหารสดที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ก็คือแยกเป็นเนื้อสัตว์กับอาหารทะเลนะคะพูดโดยรวมเลยทั้งสองอย่างพร้อมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเนื้อสัตว์หมูไก่อะไรเนี้ยนะคะแล้วก็อาหารทะเลพวกปลากุ้งปลาหมึกอะไรต่างๆนะคะบรรจุภัณฑ์ที่ใช้มีสองแบบก็คือเราเรียกว่าบรรจุภัณฑ์ดูตามนี้ก็ได้ค่ะบรรจุภัณฑ์ที่เป็นปรับบรรยากาศกับสูญญากาศปรับบรรยากาศกับสูญญากาศ ไม่เหมือนกันนะคะปรับบรรยากาศแสดงว่ามันยังมีอะไรอยู่คะ มีอากาศอยู่ข้างในแต่สูญญากาศก็คืออะไรคะไม่มีเลยนะคะลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่เป็นปรับบรรยากาศหรือว่าสูญญากาศเนี่ยค่ะก็คือเนื่องจากพวกสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์พวกนี้ค่ะเวลาที่ถ้าเราปล่อยให้มันสัมผัสกับอากาศที่เป็นก๊าซออกซิเจนในอากาศ มันจะมีการเจริญเติบโตของพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ข้างในในเนื้อสัตว์เหล่านี้นะคะและมันก็เลยส่งผลทำให้เกิดการเสื่อมคุณภาพหรือเสีย นะคะเร็วกว่ากำหนดนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนิยมเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นปรับบรรยากาศก็คือแบบนี้ค่ะมีการใส่อากาศเข้าไปข้างในด้วยนะใส่ก๊าซนั่นแหละนะปรับบรรยากาศก็คือมีการ control ก๊าซออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ตามที่ปริมาณที่เหมาะสมเพื่อที่จะช่วยทำให้มันวางจำหน่ายได้ตามอายุที่ผู้ผลิตระบุนะคะ ส่วนสินค้าที่อาจจะต้องเดินทางไกลหน่อยไปขาย ในระยะทางไกลๆนะส่งไปต่างประเทศนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำเป็นสุญญากาศไปเลยนะคะเอาอากาศออกนะคะป้องกันที่จะไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกที่เป็น บรรจุภัณฑ์สุญญากาศเนี่ยค่ะแบบเนี้ยเขาจะมีการห่อด้วยพลาสติกแต่ว่าเป็นพลาสติก2ชั้นนะพลาสติกชั้นแรกเนี่ย จะมีความทนทานกับเรื่องของจะหนานะคะจะหนาจะห่อ2ชั้นนะเวลาที่เดินทางไปเนี่ยก็คือปกป้องเลยไม่ให้อากาศเข้าแน่นอนแต่พอไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่จำหน่ายแล้วค่ะเขาจะเอาชั้นพลาสติกชั้นแรกออกแล้วพลาสติกชั้นในอะค่ะมันจะบางหน่อยนะคะสามารถที่จะดูดซับอากาศเข้าไปได้บางส่วนเพื่อที่จะทำไมคะทำให้เนื้อของสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์เหล่านี้ค่ะมันมีสีแดงขึ้นดูสีมันมีไม่แห้งอะค่ะสดขึ้นแล้วก็วางจำหน่ายนะคะ ส่วนบรรจุภัณฑ์ที่เป็นผักผลไม้นะผักกับผลไม้ มันเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ถ้าเรายังไม่แปรรูปมันเป็นสินค้าที่มีชีวิตอยู่ตลอดจนกว่ามันจะเน่าไปเลยอะค่ะมันเสียไปแล้วนะคะงั้นเวลาที่เราเก็บมาจากฟาร์มจากสวนอะไรก็ตามมันจะมีชีวิตอยู่ไปจนถึงบ้านคนซื้อเลยนะการมีชีวิตของพวกผักผลไม้แสดงออกด้วย อะไรที่เรามองเห็นว่ามันยังมีการมีชีวิตอยู่ ถึงแม้มันจะไม่ได้อยู่กับต้นมันละมันจะถูกเด็ดออกมาจากต้นถูกขุดออกมาจากดินแต่ก็ยังไม่ตาย เราจะเห็นอะไรไหมคะเราจะรู้ได้ยังไง บางอย่างอาจจะดูที่สีเปลี่ยนไปถูกไหมของบางอย่างเก็บมาตอนเขียวพอระยะเวลาเปลี่ยนไปมันก็เป็นไงคะมันก็เหลืองมันก็สุกนะบางอย่างไม่ได้เปลี่ยนสีอย่างผักก็จะเปลี่ยนสีตอนที่เริ่มแบบจะเน่าแล้วเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะแต่ตอนที่มันยังวางอยู่ในแผงผักอยู่ในรถขนส่งพวกนี้สินค้าที่เป็นผักผลไม้มีการหายใจ อยู่ตลอดเวลา เรารู้ได้ไงว่ามันหายใจ มันมีการแลกเปลี่ยนก๊าซมีการทำปฏิกิริยากับอากาศก็คือเราจะเห็นว่าเวลาที่เราเอาผักใส่ถุงรัดไว้มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ในนั้นคะไอน้ำมีไอน้ำเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีการมีความชื้นออกมาจากตัวเองตลอดเวลานั้นลักษณะสำคัญของบรรจุภัณฑ์ที่เป็นผักผลไม้ก็คือบรรจุภัณฑ์เหล่านั้นจะต้องช่วยระบาย ความชื้นหรือระบายอากาศนั้นก็เลยมักจะเห็นว่าทำไมกล่องที่บรรจุผลไม้ต้องเจาะรู ทำไมต้องใส่ในโฟมตะข่ายทำไมต้องใส่ในถุงพลาสติกตะข่ายนะคะก็คือช่วยเรื่องของการระบายความชื้นนั่นแหละนะ อย่างหอมกระเทียมเงี้ยเขาก็เป็นไงคะเขาก็ใส่ในถุงพลาสติกตะข่ายใช่ไหมคะถ้าใส่ในถุงพลาสติกเลยเป็นไงคะ ไปเก็บได้ไม่กี่วันละค่ะเดี๋ยวมันก็จะเน่าเพราะว่าพวกหอมกระเทียมอย่างเช่นหอมเนี่ยมันยังเป็นไงคะมีรากอยู่มันยังมีการเจริญเติบโตของมันไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือผักผลไม้ต้องเจาะรูระบายอากาศนะคะต้องการบรรจุภัณฑ์ที่สามารถช่วยระบายความชื้นได้ ทีนี้ถ้าเป็นอาหารแปรรูปนะคะแปรรูปมีอยู่5รูปแบบก็คือใช้ความร้อนใช้ความเย็นนะหมักดองฉายรังสีนะคะ แล้วก็ทำแห้งนะคะเราไปดูแบบแรกก่อนแบบแห้ง อะไรที่เป็นอาหารแปรรูปแบบแห้ง อย่างเช่นเห็ดหอมแห้งไหมเห็ดหอมทำแห้งใช่ไหมคะเบา เวลาที่เราจะไปทานเราต้องทำอะไรคะ เห็ดหอมเวลาเราไปซื้อมันจะแห้งเลยไม่มีอะไรเลยเหมือนแบบโอ้ตายซากเลยแบบแห้งกรังเลยเวลาไปถึงบ้านก็ทำอะไรคะแช่น้ำให้มันเป็นไงคะให้มันดูดซับน้ำแล้วมันก็จะเป็นไงคะ พองตัวแสดงว่าลักษณะของของแห้งอะค่ะเป็นของที่เราเอาอะไรออกไปคะเอาน้ำและความชื้นออกไป เพื่อให้มันเป็นไงคะคงลักษณะที่มันอยู่ได้นานเก็บได้นานเพราะนั้นลักษณะของของแห้งมันก็เลยมักจะเป็นไงคะไม่กับเป็นเม็ดเป็นผงหรือเป็นรูปทรงของสินค้านั้นอยู่แต่ว่ามันไม่มีน้ำ ในเมื่อเราเอาน้ำออกบรรจุภัณฑ์ที่เราต้องการที่จะเก็บเพื่อไม่ให้มันเสื่อมคุณภาพได้เร็วก็ต้องเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งคืออะไรคะก็เราอุตส่าห์เอาน้ำออกไปแล้วแล้วเราอยากให้มันเก็บได้นานเราก็ต้องไม่อยากให้มันโดนน้ำและความชื้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้น อาหารแปรรูปที่ทำด้วยวิธีทำแห้งสิ่งสำคัญของบรรจุภัณฑ์ก็คือ ต้องไม่ให้อากาศหรือความชื้นหรือน้ำเข้าได้นะคะ แล้วพอเข้าไปแล้วบางทีเนี่ยมันก็จะจากที่เคยเป็นผงอยู่ก็เป็นก้อนอย่างเช่นเกลืออย่างเงี้ยเวลาโดนความชื้นเห็นไหมคะมันก็เปลี่ยนสภาพไปน้ำตาลนะคะนั้นเราก็คือต้องการของที่ปกป้องเรื่องของความชื้นแล้วก็ไอน้ำนะ